เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่ามีกาชาใหม่เข้ามานะครับ
นี่ครับ เลื่อนลงมาเลยครับ กาชานี้นะครับ
วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เลย โอเค กดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้เป็นสายยึดธงที่ดีมากเลยนะ เออ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะ อาจจะแพ้กลับมาก็ได้ ใครจะไปรู้ นะครับ เพราะว่า ตูตาเนี่ยมันก็ไม่ได้โกงครับ ขนาดนั้น โอเคครับ นี่ครับ ตู้นี้เหลืออีกหนึ่งวันแล้ว โอเค ตัวนี้ครับ เป็นตัวสายยึดธงที่ดีนะครับ ดี อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ดี โอเค ผมก็จะไม่ค่อยสู้นะครับ ผมจะไปยึดธงอย่างเดียวเลย แต่ไม่รู้ว่าจะยึดได้หรือเปล่านะ เอ็ม วี พี ครั้งก่อนก็สามคนนี่ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ใช่สายต่อสู้อยู่แล้ว เราสายยึดธงนะ และตัวนี้มี skill อมตะด้วยนะ แต่ผมจะใช้ในเวลาที่จำเป็นนะ ถ้าเราไม่ได้ยึดธงเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ สำหรับตัวนี้นะ แต่วันนี้เพื่อนเราก็ยึดกันไป เปิดอมตะแป๊บ โอเค ให้เพื่อน ให้เพื่อนเราจัดการ อมตะเราหมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายึดธงรอ นี่ยึดได้แล้ว สายยึดธงสุดดีกรีสูง อ้า อ้า แล้วเราจะไปทางไหนต่อนี่ โอเคนะครับ ดูเหมือนว่าธงฝั่งเรานะครับ จะโดนยึดแล้วนะ เราต้องไปยึดธงฝั่งเขาบ้างนะครับ เพื่อเป็นการเอาคืนนั่นเอง คืนนั่นเองนี่ ดูเหมือนว่าฝั่งเราจะเสียเปรียบอยู่นะครับ เออ เปิดอมตะ ใช้ skill แบบมั่วซั่ว พยายามยึด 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 เอ้า เรายึดไม่ได้เนี่ย อมตะหมดแล้วด้วย อมตะหมดแล้ว เออ เห็นไหมครับว่าเวลามันสู้มันจะกากมากนั่นเอง เอาแล้วคนนี้ตายได้ไง เราต้องเป็นโดฟลามิงโก้ก่อนไหมนะ โดฟลามิงโก้สายบวก โอเค อือฮึ โอเคดูเหมือนว่าฝั่งเราจะยึดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ สู้กับ ทีมนี้นี่แบบ อื้อหือสู้ยากอยู่นะ สู้ยากเอาเรื่องเลย ไม่ได้เอาเรื่องหรอกยาก ยากแบบยาก เออ ดูเหมือนว่าฝั่งเราจะเสียเปรียบนะทุกคนฝั่งเราจะเสีย เปรียบ เปิดอมตะ เออรีบๆออกไปจากธงสักทีสิโอ้ เฮ้ยเออ อมตะ เดี๋ยวบอกนะว่าเราจะเสียหน้าแบบคลิปซีซ่าอีกนะเราไม่เอานะไม่อยากเสียหน้าแบบคลิปซีซ่าอีก อีกสิบวิโอเคแพ้แน่นอน เสียหน้าเสียหน้าแบบเมามัน ก่อนที่จะเสียหน้าขอฆ่ามันก่อนแล้วกันนะมันไส้ sorry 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 แพ้ทุกคนแพ้แบบ